นี้ผมจะมาเล่นแบบติดเชื้อปุย อะไร หยอก ที่จริงผมเป็นละ แต่ผมแค่หลับไปรู้ ซึ่งมันจะ ว้าว ว้าว เออ หนีไป มึงอย่ามาใกล้ส้นตีน ส้นตีนกู โอ้โห โอ้ โอ้ เย้ ด่านนี้ตีแรง ตีแรง แต่ถ้าตายอะ ของเราก็จะหาย เอ้า โอ๊ย ไอ้ โอ้ย เป็นสัตว์ประหลาดท่อระบายน้ำดีกว่า อุ๊ย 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 อย่าทำกู กู ตีโคตรแรง นั่งชิลอยู่ริมหาดทราย หยิบแล้วจากไป ฮะ ฮะ โกโจ ไม่ใช่ ขอตัดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกลายเป็นปลาแล้ว มีสองขาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว โกโจ เอ็งยังไม่ตาย มานี่ มานี่จ้า ลงมา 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 โอ้ โอ้ โอ้โห เชี่ย ขนหมามุ่ยไปแล้ว อู้ อู้ โกโจ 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 รีเซ็ตก่อน ผมจะตัดตอนหนึ่ง ตัวนี้แหละ ผมยังไม่เคยลองดูเลยว่า ถ้าโดนตรงนั้น เขาจะแปลงร่างไหม เลือดลดก่อน เลือดลด เออ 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 อุ้ย ทำไมแปลงร่างเดินมาโคตรไกลเลย ก็บอกร่างไอ้พวกนั้นอะ แปลงร่างเป็นผึ้งบัมเบิลบีดีกว่า เมื่อไหร่จะตายวะ ว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ก็คือคนไทย ขอตัดตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมเลือกนานมาก อะไรของมึงนี่ มาทำไมนี่ โอ้โห โอ้โห ดาบดำ โอ้โห ดาบ เอาดาบนั้นทำไม ทำไมถึงเอาดาบนั้นน่ะ โคตรพ่อง โคตรแม่งโหด โอ้ เข้าไปเพื่อเหรอ เข้าไปแล้วตายจะเข้าไปทำไมวะ เงิน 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 นี่ค่ะ อันนี้เราจะตายแล้ว เดี๋ยวก่อน เงิน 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 แล้วถ้าเราน้ำเอามาสินี่จะเกิดไม่ไป แก๊งปลาฉลาม แก๊งปลาฉลาม เอ้า ผมไม่ผิดนะ มึงโง่กระโดดเข้ามาเอง อู้ ตกน้ำตาย หาตัว เดี๋ยวมาต่ออีก มาต่อกัน เงิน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 โอ้เงิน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 ไอ้หนูเนาะเนี่ย อ่ะก็ขอดิ ไปมา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้เกือบตายเกือบตายโอ้ โอ้โอ้ตาย โอ้ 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 เงิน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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไอ้นี่หลงปวก นี่หลงปวก หลงเพื่อกันทั้งสอง เงิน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  เราเชื่อชื่อหากัน ตัดไปก่อนแล้วกัน ก็ไปโดนเรื่องกี่ หายกลับแล้วกัน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย หาย อูดตาย จะไปทำไม โอเค อ้า อ้า มังเร็วอยู่ เพื่อ เอ๊ะ เออ ทุกคน ผมจะทำอะไรให้ดูนะ ผมเคยเป็นอย่างนั้นอะ วิ่งสิครับ รออะไร วิ่ง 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 มันมีคนมา เฮ้ย มี เออ ลืมไปถ่ายคลิปอยู่ ก็ แล้วเขาจะไปเรียน